สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ครับตอนนี้ กำลังผสมปูนเพื่อเท เสานะครับ เสารั้วนะครับ ส่วนผสมของเสารั้วนี่ก็คือ ปูน1กระสอบนะครับเป็นปูนเทนะครับ ปูน1กระสอบ ปูนเท1กระสอบ แล้วก็ หิน18ถังนะครับทรายจะ10ถังนะครับ น้ำก็จะประมาณ5ถังนะครับ แต่น้ำนี่จะใส่ก่อนประมาณ5ถังนะครับ จะดูว่า อากาศเป็นแบบไหน ถ้ามี ฝนตกก่อนหน้านี้ก็จะใส่ประมาณ5ถังนะครับ ถ้าแห้งเกินไปก็5ถังคงไม่พอนะครับ ตอนนี้ก็ผสมครบแล้วนะครับ จะทำการ เอารถ เข็นปูนมารับปูนไปเทนะครับ ต้องใช้2คนนะครับอีกคนหนึ่งจะเข็นรถปูนนะครับ ต้องใส่ไปทีละ พอประมาณนะครับพอประมาณนะครับไม่ให้ล้นรถนะครับ เริ่มจากใช้ถังปูนตัก เทกี่ต้นนี่ เททีละกี่ต้น เททีละกี่ต้น
ทีละ5ต้น
ทีละ5ต้นก่อนกรีดเนาะ เริ่มจากเทหัวท้ายก่อนนะครับ แล้วก็จะดึง โครงเหล็กขึ้นก่อน เพื่อมาให้แนบชิด กับตัวแบบ แล้วก็เทตรงกลางเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็นำปูนไปยังที่แท่นเทต่อนะครับ ทีนี้ก็เต็มแล้วก็ เทให้เต็มไปเลยนะครับ ตอนนี้ช่างชาญก็จะปาดหน้าปูนนะครับ ตัวไหนไม่เต็มก็จะเติม ทำการกรีดก่อนนะ กรีดข้างก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็น ช่องโหว่ของปูน ตอนนี้ช่างชาญทำการปาดหน้าปูนนะครับใน5ช่องนั่นก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ปัก เหล็กไว้เพื่อรัด ลวดหนามนะครับ เริ่มปักแล้วนะครับตามแบบ ง่ายกว่าไหมชาญ ไม่ใช่ตั้งเป็นนะ ตัวนั้นก็มาวางตัวนี้แล้วก็ เสร็จเลยใช่ไหม
ครับ
นี่มันจะอ่อนนะ นี่นะครับ ปักตอนปูนยังอ่อนๆนะครับ ตักปูนแข็งแล้วไม่ได้นะครับ จะทำให้ลวด นั้นไม่ยึดติดนะครับ จะทำให้ปูนแข็งแล้วมันจะไม่ยึดติด เพราะว่าปูนมันแข็งแล้วนะครับ เวลาไปปักลวดรัดลวด มันจะทำให้ ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ หลุดออกมาได้นะครับ นี่ก็กลับด้านนะครับ หน้าปูนก็มันก็ไม่เสียนะซานพี่ว่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
น่า
มันไม่ต้องไปปาดหน้าปูนนี่มัน
พอ ถ้ามันปูนมันแข็งวันนี้มันก็ เดี๋ยวมันก็พองหน้าปูนมันก็กระเด้งขึ้นมามันก็ไม่สวยอีก ก็เป็นว่าเสร็จนะครับ การเทเสา1ชุด5ต้นนะครับขึ้นมาฝั่งนี้อีก5ต้นนะครับ ใส่น้ำอีกเด้อ เทยากเห็นบ่มา กรีดแล้วมันบ่งามนะ เททิ่มไว้มันบ่เป็นอย่างดอกใส่น้ำรด ตอนนี้ก็มาเริ่มนะครับ แผงเดียวกันนะครับอีก5ต้นนะครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะครับคือเท หัวท้ายแล้วก็เนี่ยเติมกลางทีนี้เติมกลาง ใส่น้ำอีกมันจะง่าย จะกรีดง่าย เริ่มเติมปูนแล้วนะครับ นี่ครับพอเทเต็มแล้วก็ ทำการกรีดข้างนะครับ กรีด ถ้ากรีดข้างนี่จะทำให้ ฟองอากาศนะครับ ให้น้ำปูนเข้าทั่วถึง จะได้ไม่มีรูแหว่ง กรีดทั้งสองข้างนะครับแต่ละต้นนะครับ ตอนนี้คนงานอีกคนก็เป็นคนงานหญิงนะครับกำลัง ตักหินไว้รอนะครับ เตรียมโม่อีก เสา แผงต่อไปนะครับเพราะว่าแผงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ช่างชาญก็กำลังกรีดนะครับกรีด ให้ดีที่สุดนะครับยิ่งกรีดนานยิ่ง นานเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยนะครับ ช่างชาญก็เริ่มปาดหน้าปูนนะครับปาดให้เรียบ ก่อนที่จะทำการปักนะครับ โอ้มามันไล่งัวบ่นะบ่ แม่นลีได้เนาะ แม่นลีไล่งัวน้อยเนาะ คุณฝั่งนู้น ไม่รู้วัวใคร
โอ้จะมีแต่วัวตะกล้องกันแล้ว
นะ มืดมาไหมมืด เดี๋ยวช่างชาญก็ทำการปักเลยนะครับไม่ต้องวาง ไม้เหล็ก วางที่เป็นแบบนะครับไม้ตัวนั้นนะครับ ปักให้มันได้ระดับนะครับมันมีแบบมันเก่ามันอยู่แล้วอีก5ช่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบเนาะช่างชาญ
ครับ
ครับนี่ก็คือวิธีการ เทเสารั้วนะครับเป็นแผงแบบเป็นแผงนะครับ ท่านใดที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ